สวัสดีครับ หลังเลขออกมีใคร ถูกมั่งครับมีใครโชคดีมั่งครับ บางสูตรก็เข้าบางสูตรก็ไม่เข้าครับ ไอ้สูตรใหม่นี่เข้าครับ มีสูตรนี้ที่ที่เข้าสามตัวเลย ศูนย์สี่หนึ่ง นี่เป็นสูตรใหม่นะครับ ที่ผมลงไว้อะ ใครที่ตามสูตรนี้ คอมเมนต์มาหน่อยครับ มีใครซื้อตามสูตรนี้มั่งครับสำหรับสูตรนี้ บนอย่างเดียวเนี่ยสูตรใหม่ ส่วน ปักหมุดบน ปักหมุดงวดนี้ มาได้แค่ศูนย์กับหนึ่ง สี่ไม่มา ออกศูนย์สี่หนึ่ง ไอ้ที่ เขียนมาให้สองตัวก็อันนี้ก็งวดนี้ มาได้แค่หลักร้อยกับหลักหน่วยครับ มาได้แค่ศูนย์กับหนึ่ง ก็เลขก็ออกไปที่ศูนย์ สี่หนึ่งสำหรับปักหมุดบนปักหมุดหลุดครับ มาหลักร้อยกับหลักหน่วย ส่วนหน่วยบน หน่วยบนนี่อันนี้ก็หลุดเหมือนกันครับ คิดว่าสามกับเจ็ดมันจะมา อันนี้ไม่มาอันนี้หลุด แล้วก็หน่วยบนอีกสูตรหนึ่ง อันนี้ก็ หลุดเหมือนกันครับ สูตรนี้ก็หลุดสูตรนี้ไม่เข้าเลยครับ ส่วนสูตรมั่วสูตรมั่วก็มาได้แค่ศูนย์กับหนึ่งครับ มันเกือบจะมา ถ้าเจ็ดศูนย์ไม่ไปอยู่ข้างหน้าก่อนนี่ผมว่ามีสิทธิ์ลุ้นอ่ะ มันเป็นจุดเจ็ดศูนย์สี่หนึ่งซะเนี่ย โอ้ยเสียดายจริงๆเลย ไม่งั้นนะเข้าหนึ่งศูนย์เจ็ดสามตัวไปแล้ว สี่กลับมาอยู่ตรงกลางแทนซะกลายเป็นศูนย์สี่หนึ่ง สูตรนี้ก็มาหลักร้อยกับหลักหน่วยอย่างเดียวครับแล้วก็ได้หลักหน่วยล่างมาตัวหนึ่งก็สี่หก สองตัวก็ออกสี่หกอันนี้ก็มีหก อันนี้ได้แค่หลักหน่วยบนกับหลักร้อย สำหรับ สูตรมั่วครับ แล้วก็สูตรสามตัวบน สูตรสามตัวบน เดี๋ยวหาก่อนครับ ส่วนชุดสองตัวล่างชุดนี้ก็ อันนี้ก็ไม่เข้าครับ มาได้แค่ห้าสี่ เก้าสี่สองสี่แต่มาแค่สี่ หกก็มาอยู่ตรงนี้ เพราะเลขล่างมันออกสี่หก หลักร้อยหลักร้อยก็หลุดครับ หลักร้อยไม่มา อันนี้สามตัวบนสามตัวบนนี้ก็ไม่มาครับ กลับกลายเป็นมาตรงนี้ สี่กับหก เป็นเน้นศูนย์ครับแต่ที่ไหนได้มันมาไอตัวที่เราไม่ได้ขีดกาทับคือคือมันจะเป็นเลขเด่นก็จะได้ สี่ หก นั่นก็มีศูนย์มีแปดมีสองเท่ากับว่าตรงนี้ ได้ล่างไปครับ สี่หกสูตรนี้ลงล่าง สูตรนี้ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นข้างบนสูตรนี้กับลงล่างครับ สำหรับสามตัวบน ก็จะมีแต่สูตรใหม่นี่แหละครับ สูตรนี้แหละครับ ที่เข้าสามตัวเลย ศูนย์สี่หนึ่ง ข้างล่างออกสี่หก เนี่ยครับ สำหรับสูตรใหม่ สูตรนี้ผมก็ลงไปเหมือนกันครับ สูตรนี้ผมเห็นมีคนคอมเมนต์บอกเดี๋ยวจะลองสูตรนี้ดู ไม่รู้ว่า ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใครตามสูตรนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะถูกอยู่ นี่ครับเป็นสูตรใหม่ สูตรที่คำนวณใหม่ สูตร เก่าๆที่คำนวณไปก็ไอ้สูตรนั้นก็ไม่เข้า ชุดสองตัวล่างสูตรนี้ก็ก็ไม่มาครับ อันนี้ก็ก็หลุด ส่วนหลักสิบ ล่าง หลักสิบล่างไม่มาครับ หลักสิบล่างกลายเป็น ได้หน่วยข้างบนกับ ร้อยข้างบน นี่ครับ หลายสูตรครับที่ไม่ไม่เข้าแต่มีสูตรนี้สูตรเดียวครับที่ว่า เข้าสามตัวบนเลย แล้วก็สูตรนี้ที่ได้ได้ล่างไปสี่หก แล้ว สูตรอื่น ส่วน สูตรปลาตะเพียน สูตรนี้ก็ ไม่เข้าครับสูตรนี้ก็หลุดไป ก็คำนวณได้เจ็ดศูนย์นั่นแหละเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง คิดว่าเจ็ดจะมา แต่เจ็ดมันกลับไปอยู่ข้างหน้าสี่ เป็นเจ็ดศูนย์สี่หนึ่ง เสียดายจริงๆครับ ไม่งั้นก็ได้ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดไปแล้วแต่ทีนี้กลับมาได้ตัวนี้ครับ สามตัวบนในสูตรนี้ ใครที่ ถูกก็ ยินดีด้วยครับใครไม่ถูกก็ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณสูตรนี้กัน สูตรนี้ ดีหน่อยนะครับเข้าสามตัวบนเลยคลิปนี้ก็มาฝากแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ